วันที่ 22 ธันวาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 2 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข การเข้าใจกฎคือจุดเริ่มต้นที่ดี การทำได้คือจุดสิ้นสุดที่ดี วัตถุประสงค์ที่เราฝึกฝนให้สรรพสิ่งเติบใหญ่ตามธรรมชาติโดยไม่ก้าวก่าย ให้กำเนิดสรรพสิ่งโดยไม่ถือครอง เกื้อกูลโดยไม่หวังผล สร้างผลงานแต่ไม่โอ้อวด คือผลงานจึงไม่สูญหาย กล่าวคือ มีเพียงจิตภายในไม่เหินห่างเต้าและประชาชน ยามมีชีวิตจึงดำเนินชีวิตได้ดี ถึงเวลาจากไปก็ไปดี เราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรนั้น สามารถศึกษาการละทิ้งสามประการของอริยบุคคลจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 29 ได้แก่ ละทิ้งความสุดโต่ง ความฟุ่มเฟือย และหลงระเริง การละทิ้งทั้งสามนี้มิได้หมายถึงการขจัดรูปแบบ แต่หมายถึงการออกห่าง หรือก็คือให้จิตออกห่างจากเปลือกนอก 1. ละทิ้งความสุดโต่ง หมายถึงในด้านระดับจะมากเกินไปไม่ได้ ในประโยคที่ว่าให้สรรพสิ่งเติบใหญ่ตามธรรมชาติโดยไม่ก้าวก่าย ให้กำเนิดสรรพสิ่งโดยไม่ถือครอง เกื้อกูลโดยไม่หวังผล สร้างผลงานแต่ไม่โอ้อวด คำกริยาด้านหน้าล้วนหมายถึงมีความสามารถ ส่วนคำวิเศษด้านหลังกลับเป็นการเน้นย้ำว่าต้องปล่อยวาง การกุมระดับในที่นี้ คือการหลอมหล่อสติปัญญา ความสามารถคือมีดเล่มหนึ่ง ขณะที่ถือมีดไว้ในมือ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้มากมาย นี่คือความหมายที่เรานิยามให้แก่มีด ดังนั้นยิ่งมีความสามารถ ยิ่งต้องฝึกฝนความเมตตาและอ่อนโยน ยิ่งมีผลงาน ยิ่งต้องสันทัดการวางตนอยู่ต่ำ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 76 กล่าวว่า กองทัพแข็งกร้าวเกินไปจะพ่ายแพ้ ต้นไม้แข็งแกร่งเกินไปจะถูกโค่นล้ม ซึ่งฟังแล้วขัดกับเหตุผลทั่วไป ในความเป็นจริง การแพ้ชนะ อยู่รอดหรือดับสูญ มิใช่โจทย์คณิตศาสตร์ผิวเผิน ภายนอกเป็นเพียงส่วนเสริม ภายในต่างหากที่กำหนดบทบาท อันที่จริงความแข็งแกร่งมิได้ผิด เพียงแต่หากแข็งแกร่งมากแล้ว กลับไม่รู้จักรักษาสมดุลด้วยความอ่อนโยน ย่อมเดินไปสู่ความตาย ดังนั้นต้องรู้จักการตระหนักรู้จิตของตน หากมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้น ให้ปลอบโปรยด้วยความรักเมตตา การละทิ้งความสุดโต่ง คือการกุมระดับให้ดี อย่ามากเกินไป จึงปลอดภัย 2. ละทิ้งความฟุ่มเฟือย หมายถึง อย่าฟุ่มเฟือยในด้านวัตถุ ของดีต้องใช้อย่างประหยัด การไม่ฟุ่มเฟือยมิใช่ไม่ใช้เงิน แต่คือการไม่สิ้นเปลือง คัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 67 กล่าวว่า ประหยัดจึงกว้างขวาง กล่าวคือสำหรับวัตถุแล้ว เมื่อประหยัดจึงสามารถควบคุมตนเอง และอุทิศเพื่อสาธารณะได้ ทรัพยากรที่ประหยัดไป จึงช่วยผู้คนได้มากขึ้น เมื่ออธิบายจากจิตภายใน การประหยัดมาจากการรู้จักพอและไม่โลภ สติปัญญาที่เกิดขึ้นเช่นนี้ สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเราให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ แท้ที่จริงแล้ว ผู้ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือตนเอง ความสัมพันธ์กับผู้คน ประสบการณ์ คำสรรเสริญ และโอกาสของเราจึงนับวันยิ่งมากขึ้น เส้นทางชีวิตก็จะนับวันยิ่งกว้างขวาง ดังนั้นจึงกล่าวว่า ประหยัดจึงกว้างขวาง ในโลกนี้ ทุกสิ่งที่ผ่านมือเราล้วนเป็นอานิสงส์ การละทิ้งความฟุ่มเฟือย คือการรู้ว่าทรัพย์สมบัติก็มีจิตวิญญาณ และต้องสั่งสมคุณงามความดีเช่นกัน ดังนั้น ทรัพย์สมบัติจึงยินดี หลั่งไหลผ่านที่ที่ทนุถนอม และให้มันได้ช่วยเหลือคนมากยิ่งขึ้น มีเพียงละทิ้งความฟุ่มเฟือย ชีวิตจึงเดินได้ยาวไกล 3. ละทิ้งความหลงระเริง คือการไม่แสวงหาความสะดวกสบายจากสถานการณ์ เรื่องราวในโลก ล้วนเป็นภัยกับโชคพึ่งพาอาศัยกัน ความสะดวกสบายเกินไปคือต้นเหตุของความวุ่นวาย สบายเกินไปคือจุดเริ่มต้นของการถอยหลัง ผู้ที่มีจิตสำนึกถึงอันตราย จะไม่นอนหลับสนิท อยู่บนสมุดบัญชีคุณงามความดี แต่จะขอความรู้และศึกษาด้วยจิตอ่อนน้อมถ่อมตน เตรียมพร้อมให้ดีด้วยจิตที่รอบคอบ และสร้างสถิติใหม่ด้วยจิตที่มุ่งแสวงหาความก้าวหน้า การละทิ้งความหลงระเริง ต้องเจริญรอยตามธรรมชาติ ฟ้าดินดูคล้ายเงียบสงัด ไร้การเคลื่อนไหว แต่ในความเป็นจริง จักรวาลไม่เคยหยุดเคลื่อนที่ สุริยันจันทราดูคล้ายสลับสับเปลี่ยนกลางวันกลางคืน แต่อันที่จริง คุณสมบัติอันสว่างไสวไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ดังนั้นการละทิ้งความหลงระเริง ต้องกุมระดับให้ดี เวลาว่าง ความคิดต้องตื่นตัวระแวดระวัง เวลายุ่งต้องมีความสนุกสนานผ่อนคลาย ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ทำจิตให้สงบอยู่เสมอ ให้ร่างกายตอบแทนทั่วล่า เมื่อหยินและหยางสมดุล จึงเป็นการละทิ้งความหลงระเริง ประสิทธิผลที่เป็นจริงที่สุดในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือการฝึกฝนโชคกับสติปัญญาควบคู่กันไป ต้องทั้งอยู่ดีและไปดี ดังนั้นการศึกษาเพื่อเข้าใจกฎ คือจุดเริ่มต้นที่ดี การน้อมตัวฝึกปฏิบัติจึงเป็นจุดสิ้นสุดที่ดี เต้าที่ลี้ลับอัศจรรย์เช่นนี้ เมื่อใช้จึงมีประสิทธิผล อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 22 ธันวาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2513